สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าข้ามทุกท่านนะคะผอ.กิติมามุทนาค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนวันนี้ขอใช้คลิปวิดีโอนี้นะคะในการสื่อสารกับผู้ปกครองในเรื่องของการประกาศปรับรูปแบบการสอนของโรงเรียนบ้านท่าข้ามค่ะ ตามคำสั่งจังหวัดนะคะเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะคะประกาศให้โรงเรียนงดจัดการเรียนรู้นะคะในรูปแบบของการเรียนที่โรงเรียนหรือว่าที่เรารู้จักกันในรูปแบบของออนไซต์นะคะดังนั้นทำให้ผู้บริหารนะคะแล้วก็คณะครูนะคะมีมติร่วมกันในการปรับรูปแบบการเรียนรู้นะคะจากเดิมเป็นเพียงแบบ on hand เท่านั้นนะคะเราจะปรับการเรียนรู้เป็นรูปแบบของผสมผสานค่ะเพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าข้ามนะคะได้เกิดกระบวนการเรียนรู้นะคะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้มากที่สุดนะคะแล้วก็มีการปรับวิชาเรียนนะคะเหลือเพียงห้าวิชาหลักที่จำเป็นเท่านั้นนะคะได้แก่วิชาภาษาไทยวิชาคณิตศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์วิชาภาษาอังกฤษและวิชาสังคมศึกษาค่ะส่วนที่เหลือนะคะโรงเรียนจะจัดในรูปแบบของวิชาบูรณาการค่ะ สำหรับรูปแบบการเรียนของโรงเรียนบ้านท่าข้ามนะคะตลอดภาคเรียนที่หนึ่งนี้นะคะจนกระทั่งถึงวันที่สิบตุลาคมนี้นะคะ เราจะใช้สี่รูปแบบนี้นะคะแบบแรกนะคะก็คือแบบ on hand ก็คือเรียนรู้ผ่านใบงานโดยเรามีนัดหมายกันนะคะในการรับส่งใบงานทุกวันจันทร์นะคะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่ะ แบบที่สองนะคะก็คือแบบ on demand ค่ะคือนักเรียนเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอที่ครูผู้สอนเนี่ยได้ดำเนินการจัดทำขึ้นหรือจะส่งให้ผู้ปกครองนะคะผ่านทาง ไลน์ Group ค่ะแบบที่สามนะคะก็คือแบบ on air ค่ะก็จะเป็นการให้ผู้ปกครองนะคะเปิดในส่วนของโทรทัศน์นะคะผ่านดิจิทัลทีวีนะคะได้ให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้จากช่องของ ดี แอล ที วี ค่ะและแบบสุดท้ายนะคะที่เรามีการปรับเพิ่มนะคะก็คือในรูปแบบของออนไลน์ คือให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้กับคุณครูโดยตรงนะคะผ่านห้องเรียนนะคะใน Facebook Room ค่ะ ทางนี้นะคะรายละเอียดต่างๆใน เรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะ ทางโรงเรียนจะนัดหมายผู้ปกครองในครั้งต่อไปค่ะ สิ่งที่คุณครูอยากจะฝากนะคะแล้วก็ผอ.อยากจะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบนะคะไม่อยากให้ท่านเป็นกังวลในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของออนไลน์นะคะทั้งนี้โรงเรียนยินดีที่จะรับฟังทุกข้อเสนอแนะของท่านผู้ปกครองนะคะเพื่อให้นักเรียนลูกๆของเรานะคะได้เรียนรู้มากที่สุดนะคะทั้งนี้หากผู้ปกครองหรือว่านักเรียนพบปัญหาในการเรียนนะคะขอความกรุณาท่านได้แจ้งครูประจำชั้นนะคะหรือว่าสามารถสื่อสารกับผอ.ได้โดยตรงนะคะเพื่อทางโรงเรียนเนี่ยจะได้นำข้อมูลมาหาทางวิธีการช่วยเหลือกับนักเรียนต่อไปค่ะ โอกาสนี้นะคะผอ.ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็ชื่นชมที่ผู้ปกครองพยายามให้เด็กๆได้เรียนรู้มากที่สุดนะคะ จากข้อมูลที่คุณครูได้รายงานผอ.มาพบว่าเด็กๆมีการทำใบงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการถามตอบในไลน์กลุ่มมากขึ้นนะคะ เรายินดีที่จะดูแลบุตรหลานของท่านอย่างเต็มความสามารถนะคะ ขอฝากผู้ปกครองให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ